สวัสดีค่ะ วันนี้ KruBam อยากจะมาพูดถึงเรื่องของการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ หรือว่าการฝึกภาษาอังกฤษนอกตำราเรียนนะคะ คือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็มีคนส่งมาถามเยอะแยะมากมายไปหมดว่าเนี่ยเรียนมาตั้งชีวิตทั้งชีวิตเลยนะ แต่พอไปคุยกับฝรั่งจริง ๆ คุยไม่ได้เกิดความไม่มั่นใจเกิดขึ้น นู่นนี่นั่น KruBam ก็เลยถามกลับไปว่า แล้วเคยฝึกหรือเปล่าเคยได้แบบดูหนังดูคลิปเห็นจริง ๆ หรือเปล่าว่าฝรั่งเขาใช้ยังไง ปรากฏว่าคนส่วนมากที่ติดปัญหาตรงนี้คือไม่เคยเรียนแต่ในตำราอย่างเดียว เรียนแต่กับสถาบันอย่างเดียว ไม่เคยเอาออกมาฝึกเองนะคะ คือปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้ เรียนในตำราดี ดีคุณก็จะมีหลักมีอะไรในการใช้ให้มันถูกต้องใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไม่เรียนรู้นอกตำราด้วย ไม่เคยได้เห็นจริง ๆ ว่าฝรั่งใช้ยังไง คุณก็จะเอาในตำรามาใช้ไม่เป็น นึกออกปะอย่างเช่น สมมติยกตัวอย่างคำว่า diet diet คือถ้าเราเรียนในตำรามาหรือว่าแบบใช้กันมาแบบคนไทยอยู่แล้ว เราก็จะเข้าใจประมาณว่ามันแปลว่าลดน้ำหนักอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ สมมุติเราท่องมาตามตำราเลย diet ลดน้ำหนัก หรือว่า diet การกินอะไรเงี้ย ก็จะเข้าใจแบบนี้ ทีนี้ถ้าเรารู้แค่นี้ใช่ไหมคะ เวลาเราจะไปพูดอะสมมติจะไปบอกฝรั่งว่าเออฉันลดน้ำหนักอยู่นะ คุณก็จะกลายเป็นพูดว่า I diet ฉันลดน้ำหนัก นึกออกปะอันเนี้ยแล้วพอคุณใช้จริง ๆ คุณก็จะรู้สึกแบบใช่หรอ ไม่มั่นใจไม่เคยได้ยินอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ถ้าคุณเรียนนอกตำราด้วยนะ คือสมมติว่าเราได้ไปดูหนังดูคลิปดูอะไร คือจริงๆ อันเนี้ย KruBam ก็ได้มาจากการดูหนังคำว่า diet นะ สมมติเรานั่งดูหนังเรื่องหนึ่งอยู่ แล้วก็เราก็รู้อยู่แล้วแหละ diet มันประมาณลดน้ำหนักอะไรเงี้ย แต่ถ้าให้เอาไปพูดเองมันพูดไม่ได้ มันไม่รู้ว่าจะพูดยังไง แล้วก็ในหนังเนี่ยก็มีตัวละครพูดขึ้นมาว่าเออฉันแบบลดน้ำหนักอยู่อะไรเงี้ย แล้วเขาก็พูดออกมาว่า I'm on a diet I'm on a diet แล้วก็มีซับแปลเป็นไทยข้างล่างว่า ฉันลดน้ำหนักอยู่ ก็เลยรู้ไงว่า อ๋อ มันเอามาใช้อย่างนี้ I'm on a diet แล้วก็จำมาจำใส่หัวมาทั้งประโยคเลย แล้วก็เวลาเอามาแบบพูดกับเพื่อน หรือว่าเวลาแบบไปได้ยินใครพูดคำว่าลดน้ำหนักเราก็จะ repeat คำนี้ในหัวว่า I'm on a diet I'm on a diet มันก็จำมาเป็นประโยคเลย แล้วมันก็เอามาใช้ได้เลย นึกออกปะคะ เนี่ยคือการเรียนนอกตำรา แล้วมันก็มีแบบคำในภาษาอังกฤษอีกเยอะแยะมากมายที่แบบเราเรียนมามันแปลแบบนึง แต่พอมันเอาไปใช้ไปแปลแบบนึง แล้วเราไม่มีวันรู้เลยอะถ้าเราไม่ได้นั่งอยู่ที่เมืองนอก ไม่ได้มีแบบพ่อแม่เป็นฝรั่ง หรือว่าไม่เคยได้ดูตามหนังตามละครเรียนแต่ในตำราอย่างเดียว คุณไม่มีทางเอามาใช้ได้เป็น นึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ย KruBam แนะนำแบบนี้ โอเค คุณเรียนในตำราดีอยู่แล้ว แต่ไม่พอนะคะ คุณต้องเรียนนอกตำราด้วย ดูคลิปดูหนังอะไรแบบไปเรื่อยอะแล้วก็แบบ ดึงเรื่องที่เราจะได้เห็นได้ใช้บ่อยๆเนี่ย เอามาว่าเอาแค่บางประโยคอะที่เราคิดว่าเราจะได้ใช้บ่อยๆ เอามาฝึกเอามาคิดในชีวิตประจำวันอย่างแบบลดน้ำหนักเนี่ยผู้หญิงโอ้ยพูดกันทุกวันครูแบมก็เลยได้repeat ในหัวทุกวันเวลาได้ยินเพื่อนพูดคำนี้ไอ้ประโยคนี้นะคะ ประมาณนี้แล้วมันจะทำให้การฝึกภาษาอังกฤษของเราเนี่ยมันได้ผลจริง ๆ แล้วเอาไปสื่อสารได้ด้วย แล้วก็ไม่ต้องมามีข้อสงสัยว่าเออทำไมเรียนมานานแล้วมันถึงแบบยังไม่ได้สักทีนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะเดี๋ยวยังไงมีอะไรก็จะมาแชร์ให้ฟังอีกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ Thank you for following me. Now see you again next time.